สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับเราพามาชมกันนะครับ เป็นรถ dmax สี่ประตูนะครับ
ลืมเค้กโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลงยังคล้องมาลายรางวัล มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้น คุยกันถึงตีสองกว่า เจ้ากลิ่นหอมกรุ่น เนื้ออุ่นยามอิงไม่หาย มีน้องเคียงใกล้ ช่วยให้ใจคลายปัญหา จิบเบียร์บางๆน้องนางเคียงข้างกายา ยามห่างใจยังครวญหา อยากมาคาเฟ่ทุกคืน คืนที่ไม่มาเขาว่าเก๋ควงคุณใหม่ เป็นเขกโต๊ะใหญ่ คล้องพวงมาลัยหวานชื่น เขาซื้อเวลา อบน้องไปเที่ยวกลางคืนทราบข่าวพี่ตรมสุดฝืนไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่า ลืมแขกโต๊ะสี่ แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ ที่มาคาเฟ่คืนนี้
โอเคนะครับ เรามาดูชุดโปรโมชั่นชุดนี้กันเลยนะครับ คราวนี้ชุดโปรโมชั่นเป็นชุดนี้เลยนะครับ นะครับ เป็นชุด สิบสอง นิ้วนะครับ แต่คันนี้เลือกใส่ซับเป็น X นะครับ เพราะว่า Ground Zero ของไม่มีนะครับ สามารถแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าไปจองคิวที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับชุดโปรโมชั่น แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลดเหลือเพียง หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ฟังดังนะครับ แล้วก็ฟังค่อนข้างละมุนหูนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะไม่ก้าวร้าว ฟังสบายหูนะครับ สนใจก็แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าไปจับจองคิวที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ